จอดถึงแล้วครับสำหรับแม่น้อยแม่นี่นะครับ แม่ลูกหุดตันนะครับผม งามๆครับ ลูกหุดตันนะครับเนาะ บ้านบอบุตำบลไก่คำอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับ สำหรับแม่สาวใหญ่นั่นแดงๆครับ รอรับอยู่ครับรอต้อนรับอยู่ ถึงบ้านคุณพ่อเป็นที่เรียบร้อยครับ ครับก็ลงรถเป็นที่เรียบร้อยครับ มาเจอกันแล้วครับสาวหน่อยครับสาวใหญ่นะครับอันแม่นี่เป็นจังไดพ่อที่ท้องนี่ยังครับ
ท้อง3 เดือน
ท้อง3 เดือนมาสั่นพ่อคนมาครับอันนี้สำหรับเจ้าของใหม่นะครับเนาะคุณพ่อซื้อคุณพ่อนะครับ คุณพ่อชัยมงคลโอ้ซื้อกะเป็นมงคลอีหลีครับ สวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีอีกทีหนึ่งนะครับเนาะสวัสดีครับ <laughs> เอ้ คุณ บางทีล่ะตันๆเนาะพอเพิ่นว่าบ่ได้ให้กินห้ำเด้นี่ว่าซั่น นะ กินแต่ยาอย่างเดียวว่าซั่นยาพอแซ่บยาพอมีวิตามินเนาะยากับเฟืองที่พอเบิ่งยาพอนี่เนาะแม่นบ่ครับนี่ยานี่เนาะนี่ เป็นยาอัน
หญ้าพื้นบ้านนี้ผมมีกัน
ยาพื้นบ้านยาไว้ยาหยังนี่ครับ ยาซ้ำนี่ก็พี่ได้ครับงัวครับนะ อันอยู่ที่คนเลี้ยงเนาะครับเนาะ
สองตัววันนี้ตัวนึงขายไปว่านี่
บ่โอ้
เขาขายเขาเวียดนามมัน
อยู่ที่คนเลี้ยงครับอยู่ที่คนเลี้ยงยาสิ
ขาย
งามบ่งามหรือดีบ่ดีซ้ำใดก็อยู่ที่คนเลี้ยงเนาะครับเนาะ คุณพ่อเพิ่นใส่ใจดีขนาดได้เป็นเบิ่งเคย
20,000
ใหญ่ๆนะครับเด้อไผสนใจครับแม่นี่ครับ <laughs> มาตกลงราคากันได้ครับคุณพ่อชัยมงคลนะครับผมพ่อชัยมงคลบ้านบ่อบุเด้อ ติดต่อมาได้ครับติดต่อมาได้ให้ราคาดีๆคุณพ่อกะนะ
ขายด้วย
<laughs> ขายเลยว่าสั้นคุณพ่อก็ได้โอเคครับ แม่น้อยแม่นั่นกะ ฮู้ๆคือเก่าครับผมบ่ดื้อเนาะหัวมีแต่ตัวฮู้นั่นล่ะ นะครับพ่อหมู่พ่ออัน มีเพิ่นแล้วกะโอเคขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อสำหรับ ที่สนับสนุนนะครับของงัวพ่อว่านกับเฮาขอบคุณหลายๆเด้อครับผม ขอให้คุณพ่อมันหมานเด้อครับเด้อ คำๆคุ้นๆครับคุ้นหน้าคุ้นหลังเด้อครับเด้อ คุ้นไปคุ้นมาเนี่ยงัวบ่ดื้อเนาะครับในหลานเนาะเห็นบ่จับได้บายได้ครับถึงแม้สิแยกแม่มาบางตัวก็จับยากอยู่แต่ว่าตัวนี้คุ้นดีครับ คุณแทบทุกตัวนั่นละ <laughs> งัวว่านถือว่าบ่ไปเนาะบ่มีตัวใดแค่ดอกเนาะครับ
ว่าพ่อสนมันเนาะ
กับมีครับยังบ่ต้องสนดอกครับ บ่เป็นหยังจังไดก็จับง่ายดอกนะครับก็มีหน่อยตัวเท่านั้นเนาะที่แคะเนาะ แต่ก็บ่เป็นปัญหาครับ โอเคครับขอบคุณหลายๆครับ FC ทุกท่านนะครับเด้อที่สนับสนุน ของงัวพ่อว่านแล้วก็ติดตามช่องบ่าวตึ๋งปทุมราชครับขอฝากไว้ครับยังเหลืออยู่แม่หนึงนะครับเนาะ แม่ใหญ่ๆ 17,500 นะครับเด้อสนใจก็ฝากทักมาครับโทรมาครับผม พร้อมที่ไปส่งได้ครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับมื้อนี้ทักทายกันวันที่7ธันวาคม2568ครับผมช่วงสายๆเพนๆนะครับเนาะทำของว่าพ่อบ้านนะครับเด้อมื้อนี้มีส่ง สาวน้อยฮุตตันครับสาวน้อยฮุตตัน นี่ครับเนื้อๆนิ่งๆตัวนี้แล้วครับผมงามอยู่เด้ครับ ครับขึ้นรถให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับใส่เมาไหย่างดีนะครับเด้อ สาวน้อยฮุตตัน 8,500 ตัวนี้ครับออกไปแล้วครับเตรียมตัวส่งครับบ้านบอบุครับบ้านบอบุตำบลไก่คำอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญเลยครับเด้อมื้อนี้บ่าวยันหากินใกล้ๆนี่ครับมื้อนี้นะบ่มีมองไปแล้วไกลๆก็ได้พักผ่อนมั่งเนาะ <laughs> นะแล่นไก่มาหลายเที่ยวแล้วครับมื้อนี้หากินไกลๆเนาะครับเนาะ FC ทางบ้านบอบุอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญเฮาไกลๆนี่เองครับ เตรียมตัวส่งครับผมขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับรอรับเด้อครับทั้งคุณเด้อ จังได้กะของว่าพ่อบ้านเฮาก็ยังมีครับผมยังมีอีกแม่นึงครับ นี่ครับแม่ใหญ่นี่ครับ แม่ใหญ่ๆนี่ครับสูงๆนี่ครับเข้มๆนี่ครับยังเหลืออยู่เด้อครับเด้อ ครับงามๆเด้อครับเด้อเป็นแม่แยกลูกครับแดงๆเข้มๆครับสูงๆใหญ่ๆครับโอ้โห ครับสวยๆงามๆเลยครับเนื้อหนังดีทุกอย่างเลยครับเรียบบ่มีปัญหาครับเบิ่งเพิ่นห้องครับโอ้นะอยากไปอยู่ครับอยากไปอยากหาเจ้าของแล้วล่ะครับเหลือเพิ่นผู้เดียวนี้เด้อครับเด้อสำหรับของว่าประมาณของเฮาครับผมฝ้าวโทรมาฝ้าว จับจองเป็นเจ้าของเด้อครับเด้อ 17,500 เท่านั้นครับ 17,500 รอเจ้าของอยู่ครับรอเจ้าของมาอยู่ครับเด้อ ห้องหาเจ้าของแล้วตัวเพิ่นก็ได้ไปนะอีกจักหน่อยเจ้าของก็มาแล้วล่ะเดี๋ยวสิไปส่งให้นะบ่าวยันจัดไปส่งให้ดอกครับครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันตอนลงรถนะครับเด้อ